สุดซอกนิมิตพิศวงสำหรับสามวันเกิดต่อไปนี้ดวงของตัวท่านนั้นจะได้กลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง หมอดูโบราณ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคำทำนายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของพวกเราดวงมหาโภคทรัพย์บังเกิดขึ้นแล้วกับคนไหนก็ตามที่เกิดในสามวันเกิดดังจะกล่าวต่อไปนี้ดวงมหาเศรษฐีดวงมหาเฮงมหารวยโชคชะตาพาให้ทุกท่านมาพบกับคลิปนี้รับรองและการันตีได้เลยว่า ท่านไหนก็ตามที่เกิดในสามวันเกิดดังจะทักต่อไปนี้ จะร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีโชคลาภจะบังเกิดขึ้นหมอดูทุกๆสำนักต่างทักเป็นเสียงเดียวกันว่าคนที่เกิดในสามวันเกิดนี้จะร่ำรวยและได้กลายเป็นเศรษฐีเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอาจารย์จะทำนายทายทักดังต่อไปนี้ดวงจะดีมีโชคคนที่เกิดในวันอาทิตย์ดวงชะตาถึงเกณฑ์จะได้รับโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำเลขมาปลดหนี้ปลดสินให้งวดนี้งวดเดียวจะพลิกชะตาฐานะชีวิตให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีความฝันฝันดีพันเด่นฝันเป็นมงคลเห็นเสือเห็นช้างเห็นม้าเห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายจะกลายเป็นทรัพย์สินเงินทองให้ท่านนั้นถูกหวยรวยเงินและเป็นนิมิตหมายอันดีที่ตัวท่านนั้นจะมีโชคใหญ่เข้ามาหาโดยเฉพาะองค์เทพปู่โสมจะมาทำนายทายทักบอกให้ บอกเลขมงคลให้ให้ปลดหนี้ปลดสินซื้อรถซื้อบ้านชีวิตจะสุขสบายคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นจะได้กลายเป็นเศรษฐีประจำงวดนี้งวดเดียวจะพลิกชะตาฐานะชีวิตให้ตัวท่าน จะได้กลายเป็นเศรษฐีถึงจะปิดตาจับหลับตาซื้อสุ่มหยิบสุ่มจับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นก็จะมีโชคมีลาภรางวัลที่หนึ่งก็จะเข้ามาหาจะได้กลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนชั่วพริบตาหมอดูทุกๆสำนักต่างทักเป็นเสียงเดียวกันว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์จะร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีหากใครที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นได้รับฟังคลิปนี้ถือว่าบุญญาบารมีเกิดขอให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์พิมพ์คำว่าสาธุดวงของตัวท่านนั้นก็จะเป็นเศรษฐีกับเขาในงวดนี้ และอีกวันเกิดหนึ่งนั้นมีความโชคดีถึงที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันจันทร์สำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้นตัวท่านอาจจะเหนื่อยมากๆแล้วไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินเรื่องคนนับตั้งแต่นี้ต่อไปตัวท่านนั้นจะไม่เหนื่อยอีกต่อไปเพราะตัวท่านถือโชคลาภมาแต่เกิดพรหมลิขิตให้ตัวท่านจะสุขสบายไม่ว่าจะเดินไปเหนือลงใต้ไปทิศไหนๆก็จะมีคนรักคนเมตตาโชคลาภจะไหลหลังเข้ามาหาดวงชะตาจะพลิกชีวิตจะเปลี่ยนจากไม่เคยมีก็จะมีจากไม่เคยได้ก็จะได้จากที่คาดหวังไว้ก็จะสำเร็จสมหวังดังที่ปรารถนา หวยงวดนี้เป็นงวดที่ดีสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ อาจจะได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆแต่โชคลาภที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเข้ามาหาไม่ว่าจะเป็นเดือนนี้เดือนหน้าปีนี้เป็นปีของคนที่เกิดในวันจันทร์จะร่ำรวยได้กลายเป็นเศรษฐีมีเงินทองดวงถึงเกณฑ์จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ญาติพี่น้องก็จะรักจะให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นั้นถือว่าเป็นดวงที่ถึงคราวจะร่ำรวยถึงเกณฑ์จะได้กลายเป็นเศรษฐีหากใครคนไหนก็ตามที่เกิดในวันจันทร์นั้นได้รับฟังคลิปนี้แล้วให้พิมพ์คำว่าสาธุชีวิตจะสุขสบายมีรถมีบ้านดวงถึงเกณฑ์จะร่ำรวยหมอดูทุกๆสำนักต่างทักเป็นเสียงเดียวกันว่าดวงแห่งโภคทรัพย์เป็นปีของคนที่เกิดในวันจันทร์จะได้รับเงินล้านเงินแสนสาธุและวันเกิดวันต่อมานั้นที่โชคชะตาพาให้มีโชคลาภดวงถึงเกณฑ์จะได้กลายเป็นเศรษฐีนั่นก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางวันตัวท่านนั้นเมื่อยลำบากมามากแล้วไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินปัญหาต่างๆที่เข้ามาถาโถมก่อนหน้านี้หากตัวท่านนั้นเหนื่อยมามากแล้วขอแสดงความยินดีด้วยเพราะนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาชีวิตของตัวท่านจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจากไม่มีก็จะได้กลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยเงินล้านหลวงปู่และหมอดูทุกๆสำนักต่างทักเป็นเสียงเดียวกันว่าคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนั้น ราหูย้ายทรัพย์โชคลาภจะบังเกิดขึ้นกับคนที่เกิดในวันนี้ บอกได้เลยว่าดวงของคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน ยิ่งขยัน ยิ่งได้ ยิ่งทำงานหนัก ก็ยิ่งจะมีโชคลาภ และจะมีโชคลาภหรือลาภลอยมาจากทั่วทั้งสารทิศ โดยเฉพาะทิศทั้งสี่ ดังนั้นแล้ว หากใครคนไหนก็ตามที่เกิดในวันพุธกลางวัน หากยังลำบากอยู่นั้น ให้ตัวท่านภาวนาให้ทาน ทำบุญตักบาตร อุทิศให้ญาติพี่น้อง และเจ้ากรรมนายเวร ตัวท่านนั้นจะหลุดพ้นและทำให้เกิดโชคลาภ มีโชค มีลาภ บังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คนที่เกิดในวันพุธกลางวัน หากได้รับฟังคลิปนี้แล้ว ให้พิมพ์คำว่า สาธุขอให้สมพรปรารถสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกๆประการ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง จะกลายเป็นจริงอย่างแน่นอน